สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Our History the Channel Board Game รายการที่ผมจะเล่าประวัติศาสตร์เกี่ยวกับบอร์ดเกมให้ฟัง ตอนนี้เราอยู่ในช่วงเกมเกี่ยวกับมนุษย์ยุคหินนะครับ โดยวันนี้เราจะพูดถึงเกม Power Grid The First Sparks แต่ก่อนหน้านั้นเรามารู้จักสิ่งประดิษฐ์ที่สำคัญที่สุดของมนุษย์ถ้ำกันดีกว่า นั่นก็คือไฟ ไฟเนี่ยน่าจะทำให้มนุษย์เนี่ยแตกต่างจากสัตว์มากที่สุดแล้ว ก่อนหน้านั้นเนี่ยชาวดาร์วินเคยบอกว่ามนุษย์เนี่ยวิวัฒนาการมาจากสัตว์ประเภทเอฟได้เพราะรู้จักการใช้เครื่องมือ แต่ปัจจุบันเนี่ยเรารู้แล้วว่ามนุษย์ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตชนิดเดียวที่ใช้เครื่องมือได้ ไม่ว่าจะเป็นนกหรือเป็นลิงบางประเภทเนี่ยก็รู้จักการใช้กิ่งไม้เนี่ยมาเพื่อทำประโยชน์บางอย่าง แต่ว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์ประเภทเดียวจริง ๆ ที่รู้จักการใช้ไฟ ไฟเนี่ยมีประโยชน์กับมนุษย์เรามากๆ ไฟให้ความอบอุ่นในฤดูหนาว ให้แสงสว่างในตอนกลางคืน ช่วยปกป้องถ้ำและที่พักอาศัย ช่วยให้อาหารที่เรากินเนี่ยย่อยง่ายขึ้น รวมไปถึงทำลายกรดอันตรายในพืช แล้วก็พวกแบคทีเรียบางชนิดด้วย ขี้เถ้าจากไฟเนี่ยยังสามารถใช้เป็นอุปกรณ์การวาดรูป หรือว่างานศิลปะชิ้นแรก ๆ ของมนุษยชาติได้ ในทางกลับกันเนี่ยใครที่เคยเกิดอุบัติเหตุโดนไฟลุกไฟลวกมาก่อนเนี่ยเราก็จะรู้ว่าการควบคุมไฟเนี่ยมันยากแล้วก็อันตรายมาก โดยเฉพาะการถือคบเพลิงเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลย มนุษย์เนี่ยจะต้องมีแขนยาว จะต้องยืนตัวตรงได้ แล้วก็จะต้องมีมือจับที่แข็งแรง นักวิทยาศาสตร์บางคนเนี่ยเชื่อด้วยซ้ำว่าสรีระของมนุษย์เราเนี่ยวิวัฒนาการมาเพื่อการถือคบเพลิงโดยเฉพาะ แล้วทีนี้เนี่ยมนุษย์จุดไฟได้ยังไง เวลาพูดถึงมนุษย์ถ้ำกับไฟเนี่ยคนก็จะนึกถึงแบบว่าภาพเอาไม้มาถูๆๆกันถูกไหมครับ ซึ่งอันนี้มันเป็นวิธีที่คนปัจจุบันใช้จุดไฟจริงๆ ถ้าเกิดเราหลงป่าแล้วไม่มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรเลยเนี่ยเราก็จะจุดไฟกันด้วยวิธีนี้ แต่จริงๆแล้วบรรพบุรุษเราเนี่ยไม่ได้จุดไฟกันด้วยวิธีนี้ อย่างแรกสุดเลยเนี่ยไฟเนี่ยมันมาจากธรรมชาติ ไฟป่าเนี่ยเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าที่คิดมากๆ มันจะมีพายุฝนประเภทหนึ่งเนี่ยเราอาจจะเรียกว่าพายุฝนแห้งก็ได้ ก็คือชั้นอากาศด้านล่างเนี่ยมันแห้งมากๆ แต่ว่าข้างบนเนี่ยมีเมฆฝน ทีนี้เนี่ยพอแบบหยดน้ำมันตกลงมา พอเจอกับความแห้งเนี่ยมันก็จะระเหยหายไประเหยหายไปทำให้พื้นดินแล้วก็ต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยมันไม่ชื้นมันไม่เปียก ลักษณะแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดมันมีสายฟ้าฟาดผ่าลงมาเนี่ยก็จะทำให้เกิดติดไฟได้ง่ายมาก ซึ่งมนุษย์ในยุคแรกเนี่ยก็รู้จักที่จะเอาไฟที่เกิดจากฟ้าผ่าตรงนี้แหละไปใช้ประโยชน์ เพราะเป็นไฟตามธรรมชาติไม่ใช่ไฟที่มนุษย์จุดขึ้นมานะครับบรรพบุรุษเราก็เลยต้องเรียนรู้วิธีที่จะอยู่ร่วมกันกับไฟ อย่างที่เล่านะครับพายุฝนแห้งแบบนี้เนี่ยมันจะเกิดได้เฉพาะบางช่วงเฉพาะเท่านั้น คือต้องเป็นรอยต่อระหว่างฤดูแล้งกับฤดูฝนฉะนั้นไม่ใช่ว่าตลอดทั้งปีเนี่ยมนุษย์เรานึกจะจุดไฟก็จุดได้ มันจะมีแค่ช่วงหนึ่งของปีเท่านั้น ซึ่งพอได้ไฟมาแล้วเนี่ยก็จะต้องมีวิธีการดูแล คอยให้ไฟเนี่ยมันสามารถลุกต่อเนื่องกันตลอดทั้งปีวนมาอีกครั้งหนึ่งได้ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์หลายคนก็เชื่อว่าลักษณะของสถาบันครอบครัว หรือว่าการแบ่งงานกันทำเนี่ยมันก็เริ่มจากสิ่งนี้ คือบางคนเนี่ยออกไปล่าสัตว์ออกไป เก็บอาหารป่าก็ต้องมีคนที่คอยดูแลกองไฟคอยดูแลถ้ำเพื่อไม่ให้ไฟมันมอดไปด้วยแต่ทีนี้เนี่ยแล้วมนุษย์เนี่ยรู้จักวิธีจุดไฟขึ้นมาเองได้ยังไงอันนี้ต้องอธิบายทางวิทยาศาสตร์นิดหนึ่งการลุกไหม้เนี่ยมันเป็นกระบวนการที่เรียกว่าออกซิเดชันหรือว่าอะตอมเนี่ยสูญเสียอิเล็กตรอนแล้วก็ปลดปล่อยพลังงานออกมาอะตอมที่ว่าเนี่ยถ้ามันเป็นอะตอมของเชื้อเพลิงก็จะเกิดการลุกไหม้ขึ้นมาได้ดังนั้นก่อนอื่นเลยเนี่ยมันจะต้องมีอะตอมที่มันสูญเสียเชื้อเพลิงมาก่อนเพื่อไปช่วงชิงอิเล็กตรอนมาจากอะตอมของเชื้อเพลิงซึ่งบรรพบุรุษของเราเนี่ยถ้าเกิดเอาหิน2ประเภทเนี่ยมากระแทกกันก็จะสามารถเกิดประกายไฟสิ่งนี้ขึ้นมาได้โดยหิน2ประเภทที่มันมักจะเกิดขึ้นมาใกล้ๆกันเนี่ยก็คือหินไพไรต์กับหินเชิร์ตเวลามนุษย์ถ้ำเนี่ยเอาหิน2ประเภทนี้เนี่ยมากระเทาะกันเพื่อสร้างเป็นเครื่องมือหินเนื่องจากสัดส่วนของโลหะในหิน2ประเภทนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกันพอมันกระแทกกันแรงๆเนี่ยก็จะเกิดการแลกเปลี่ยนอิเล็กตรอนขึ้นก็ทำให้เกิดประกายไฟแล้วประกายไฟตรงนี้แหละพอมันไปชนกับเชื้อเพลิงมันก็จะเกิดการออกซิเดชันแล้วก็สันดาปลุกไหม้ขึ้นมานักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าการจุดไฟในอดีตเนี่ยน่าจะใช้วิธีการกระเทาะหินโลหะแบบนี้แหละเข้าหากันมากกว่าการใช้ไม้มาเสียดสีกันอันนี้ก็คร่าวๆเกี่ยวกับไฟทีนี้พอมาคุยถึงเรื่องเกม Power Grid The First Spark เกมนี้เป็นเกมปี 2011 ออกแบบโดย Friedemann Friese ต้องบอกก่อนว่าเกมนี้จริงแล้วมันเป็น spin-off นะครับของอีกเกมหนึ่งที่ดังมากก็คือเกม Power Grid เกม Power Grid เนี่ยเป็นเกมคลาสสิกออกมาในปี 2004 เราเนี่ยจะแข่งกันสร้างโรงไฟฟ้าสร้างโรงงานจ่ายพลังงานนะครับใครจ่ายพลังงานได้มากก็จะได้เงินเยอะก็จะสามารถไปสร้างโรงไฟฟ้าเพิ่มเติมได้แต่ทีนี้เนี่ยพอปี 2011 เนี่ย Friedemann Friese เนี่ยก็ออกภาคเสริมภาคแยกออกมาก็คือเกม The First Spark แทนที่จะเป็นการสร้างโรงไฟฟ้าก็เปลี่ยนมาเป็นธีมมนุษย์ยุคหินแล้วก็เป็นการจุดไฟสร้างไฟแทนเกมนี้เนี่ยเราจะใช้ระบบการประมูลเราเนี่ยจะเล่นเป็นมนุษย์ถ้ำแต่ละเผ่าแต่ละสีเวลาประมูลกันเนี่ยเราก็จะประมูลพวกเทคโนโลยีต่างๆส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในการหาอาหารเช่นตะกร้าเนี่ยใช้ในการเก็บเบอร์รี่ธนูเนี่ยใช้ในการล่าควายแล้วก็หอกเนี่ยใช้ในการล่าช้างแมมมอสก็มีเบ็ดที่ใช้ในการตกปลาด้วยพอเราซื้อเทคโนโลยีเสร็จเราก็จะขยายเผ่าพันธุ์ของเราไปในทุ่งหญ้าซึ่งในแต่ละบริเวณเนี่ยก็จะช่วยให้เราแบบจับแมมมอสได้ช่วยให้เราตกปลาได้แล้วก็ช่วยให้เราหาอาหารได้เราจะสามารถจับปลาได้มากแค่ไหนเราจะสามารถเก็บเบอร์รี่ได้มากแค่ไหนเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับว่าเรามีเทคโนโลยีที่ดีแค่ไหนด้วยความสนุกของเกมนี้เนี่ยมันอยู่ที่ลำดับการเล่นเพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นเป็นคนแรกเนี่ยเราจะได้ซื้อเทคโนโลยีก่อนแต่ตอนที่เราขยายเผ่ากับตอนที่เราจับหาอาหารเนี่ยเราจะได้ทำเป็นคนสุดท้ายซึ่งมันก็จะมีความ balance กันอยู่เพราะถ้าเราขยายเผ่าเป็นคนสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องใช้อาหารเยอะเราจับสัตว์ล่าสัตว์เป็นคนสุดท้ายเนี่ยเราก็จะจับสัตว์ได้น้อยกว่าคนอื่นแล้วเราก็ต้อง balance กันระหว่างเทคโนโลยีกับการล่าสัตว์พอจบ1รอบเนี่ยอาหารที่เรามีทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเสียไปเน่าสลายยกเว้นว่าถ้าเรามีไฟถ้าเกิดเราซื้อเทคโนโลยีที่เรียกว่ากองไฟเนี่ยเราก็จะสามารถเก็บอาหารได้ครึ่งหนึ่งมันก็เป็นแบบปัจจัยที่สำคัญมากๆนะครับใครเล่นเกมนี้ก็จะรู้ว่ากองไฟเนี่ยสำคัญมากๆส่วนใครที่ศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยก็จะรู้ว่าไฟเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับมนุษย์เราถ้าเกิดสนใจคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วยขอบคุณครับ